คุณมานพรื่นรม เจ้าของสวนขนุน ปลูกขนุนแบบสั่งได้ โดยใช้หลักการเร่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับต้นขนุน ให้ออกผลในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน โดยคุณมานพต้องใช้เวลานานถึง สาม ปี ในการทำสถิติ เพื่อทำความเข้าใจความต้องการของตลาดขนุน
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณมานพรื่นรมค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกขนุนที่สามารถกำหนดให้ออกตามที่ต้องการได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอาคะก่อนที่คุณอาจะมาปลูกขนุนคุณอาทำอะไรมาก่อนนะคะ
ปลูกยางพาราฮะแล้วก็ปลูกเงาะปลูกทุเรียนสามชนิดก่อนช่วงจังหวะนั้นทุเรียนก็ราคาตกต่ำฮะแต่ยางพาราค่อนข้างราคาดีถ้าเราทำยางพาราอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันไม่มีรายได้ต่อเนื่องเราทำเกษตร ก็ต้องพลิกตัวเองมาทำพวกผลไม้ฮะมันจะมีเงินเข้าเกือบทั้งปีเนาะมกรา
อืม
ยางพาราก็จะหยุดกรีดนะครับใบร่วง นะครับแต่ขนุนเราเริ่มได้ ก็ทำ ขนุนเป็นหลักเลยตอนหลังนะครับทุเรียนก็จะน้อยลงเงาะน้อยลงแล้วขนุนเป็นพืชที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์นะครับเป็นทองประเสริฐมาก็
ค่ะ ค่ะ อา
โอเคมีลูก ทั้งปีได้อะไรประมาณนี้เนาะนะครับช่วงแรกๆที่เราปลูกนะฮะ
อืม
สี่ปีแรก ถึงหกปีเนี่ยมันก็ล้มลุกคลุกคลานฮะเพราะเรายังจับใจความไม่ได้ว่าเอ๊ะตลาดจีนต้องการผลผลิตราคาดีๆมันอยู่เดือนไหนยังไง
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มทำสถิติข้อมูลมาตลอดว่า ช่วงเดือนไหนราคาเป็นยังไงออกลูกเดือนไหนแล้วจริงๆแล้วหนูมันไม่ได้เก็บยากอะไรเนาะแค่เรา ขยันจดเนาะเกษตรกรปัจจุบันผมว่าต้องขยันเขียน
อืม
อย่าไปขยันจำเนาะเพราะจำมันจะมีวันลืม
ค่ะ ตอนนั้นคุณอาใช้เวลาในการจดบันทึกเก็บข้อมูลเนี่ยนานแค่ไหนคะ
สามปีครับเอามาพัฒนานะครับมาดูเรื่องของการตลาดว่าเดือนมกราถึงมีนา
อือฮึ
มีนาสิ้นถึงสิบห้าเมษาอะไรราคาช่วงจังหวะตรงนี้ราคาดีอะไรเงี้ยฮะ
แรกเริ่มเลยคุณอาทดลองปลูกประมาณกี่ต้นยังไงบ้างคะ
หนึ่งพันต้นสี่สิบไร่
ตอนนี้กี่ต้นแล้วคะ
สองพัน ขนุนเป็นพืชที่ ต้องปลูกในที่ค่อนข้างสูงคือน้ำไม่ท่วมขังหรือที่ไม่อมน้ำที่ไม่แฉะน้ำเนาะดินที่สูงส่วนมากแล้วจะเป็นดินล้วนปนทรายนะครับหรือดินลูกรังอะไรเป็นบางพื้นที่บางจังหวัดนะฮะดินพวกนี้ปลูกขนุนได้หมด
และอย่างต้นกล้าขนุนที่เราจะมาปลูกนี่คือต้องอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณสองเดือนนะครับ
เราต้องขุดลึกแค่ไหนอะคะ
สามสิบเซนครับกว้างสามสิบยาวสามสิบเลยครับควรเอาปุ๋ยไปเคล้าดินก่อนฮะครับ
อันนี้เป็นปุ๋ยอะไรคะคุณอา
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ฮะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเนี่ยสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นี้
แกลบเผามูลวัวมูลไก่กากน้ำตาล
ใส่ลงไปเยอะแค่ไหนคะคุณอาคะ
ประมาณสักห้ากิโลฮะ
เอาลงดินเรียบร้อยแล้วเราต้องดูแลยังไงบ้างอะคะ
ต้องเตรียมสปริงเกอร์นะครับรดน้ำส่วนตัวผมเนี่ยก็วางสปริงเกอร์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ สำหรับเทคนิคที่จะทำให้ขนุนออกลูกในช่วงระยะเวลาที่เราต้องการก็อยู่ที่ตรงนี้นั่นเองค่ะต้องทำยังไงบ้างคะคุณอา
ครับ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงนะฮะตั้งแต่เดือนกันยาระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ขนุนได้กินปุ๋ยเต็มที่นะฮะก็ถึงเดือนตุลาก็เริ่มออกกันดอกที่มันออกมาช่วงเกาะช่วงกรกฎาสิงหาอะไรก็แล้วแต่นะฮะขีบทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อสร้างพลังให้ต้นพอตุลาเราก็เริ่มปล่อยเลยนะครับ
ค่ะอย่างปุ๋ยที่คุณอาบอกว่าบำรุงตั้งแต่กันยานี่เป็นปุ๋ยอะไรคะ
อ่ากันยาก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์มาก่อนได้เลยนะฮะใส่เพื่อบำรุงต้นยังไม่มีลูกพอลูกสักประมาณ อ่าครึ่งกิโลอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมีนิดนึงนะครับเพื่อไปกระตุ้นบำรุงนะครับให้ให้ลูกเนี่ยสวยงามนะครับฮอร์โมนที่สวนผมใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะครับแล้ว ก็จะมี ปลาหมักนะครับเป็นโปรตีนโปรตีนส่วนมากเราจะหลาดลงทางดิน
อืม
ลงทางดินแต่ฮอร์โมนไข่จะฉีด
ค่ะ
ฉีดทั้งใบและลูกนะครับนะครับเพื่อให้
อ๋อ
ผิวสวย ลูกสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
พร้อมกับการตัดแต่งลูกเลือกลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ควรเอาไว้ที่ปลายกิ่งนะครับเพราะว่าปืลายกิ่งอาหารจะไม่ถึงเรื่องของโรคแมลงก็มีแมลงวันทองนะครับ
อ ม ค่ะ
แมลงวันทองจะอยู่กับผลไม้สุกในกลุ่มผมก็จะใช้ของใช้ในหล่อนตาข่ายสีเขียวนะครับทำเป็นถุงแล้วหุ้มเลย
ค่ะ
นะครับพอหุ้มเลยมันก็ถือว่าจบกระบวนการ
อา
นะครับในการในการป้องกันเนาะเพราะว่าต้นหนึ่งเราไม่ได้เอาไว้เยอะนะครับเอาไว้สักประมาณ ตอนนี้ประมาณสักสิบสองลูกอะไรประมาณนี้เองนะครับห่างสักหกสิบเซนต่อลูก
ค่ะ เราต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้คะลูกโตเต็มที่
ลูกโตเต็มที่ระยะนะครับตั้งแต่วันเกิดก็ รอยี่สิบวันสี่เดือน
คุณอาค่ะถ้าหากว่าเป็นขนุนไซส์ที่ขายได้ราคาดีๆนี่ต้องน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
สิบกิโลขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
อาจจะไปสูงถึงยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าได้นะครับแต่ว่าอย่าให้ต่ำจากสิบ
โอ้
นะครับเพราะว่าสิบกิโลกลมสวยก็จะได้เป็นเบอร์
ค่ะ
เอ นะครับถ้าว่าสิบสี่กิโลขึ้นไปกลมสวยจะได้เป็น
อืม
สอง เอ นะครับราคาก็จะขยับสูงขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืมมีส่งไปจีนด้วย
อ่าฮะ
ส่งไปได้ยังไงอะคะ
ก็มี โรงของคนจีนนะฮะทำรวมกับไทยอยู่ที่ที่ตัวอำเภอเรานี่เองนะฮะเฉพาะสวนของผมนี่ก็ นำไปเองนะครับก็ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยนะครับก็ได้ราคากันตรงๆนะครับราคาที่ส่งออกจริงๆนะครับ
มีขายที่อื่นอีกด้วยเปล่าคะ
ก็เบอร์ที่มันไปจีนไม่ได้เนี่ยก็มีไป เขมรนะครับแล้วก็ตลาดในไทย
อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็มาแปรรูปนะครับเป็นขนุนทอดขนุนอบแกะเนื้อส่งโรงงาน
ค่ะ
กระป๋อง
คุณอาเองเนี่ยมีหลักการในการประกอบอาชีพนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็อยากให้ครอบครัวเนี่ยมีรายได้ทั้งปีนะฮะเรามียางพารามี พืชเศรษฐกิจนะครับแต่ว่ารายได้หลักเราก็ให้มาเป็นขนุน
ถ้าหากว่ามีคนสนใจที่นี่ก็คือเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยไหมคะ
เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้สี่ปีแล้วครับ
อืม
นะครับจากได้รับรางวัลเข้าประกวดแล้วก็ได้เป็นเกษตรดีเด่นของจังหวัดระยองนะครับในสาขาไม้ผล นะครับก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เลยสำหรับเกษตรกรนะฮะจะเป็น จังหวัดระยองก็ดีเนาะหรือทั่วประเทศไทยนะฮะวันนี้ก็ฝากฮะทุกคนเลยปลูกแล้วนะครับก็พัฒนาที่ศูนย์ผมยัง
ค่ะ
มีความรู้อีกหลากหลายนะฮะจะเป็นเรื่องของศาสตร์พระราชาเรื่องของพืชเศรษฐกิจนะฮะอีกหลายๆตัวนะครับก็มาเรียนรู้กัน
คุณอารู้สึกยังไงกับอาชีพเกษตรกรของเราบ้างอะคะ
ภูมิใจนะครับเพราะว่าเรา สิ่งที่ภูมิใจมากๆคือเราทำงานด้วยตัวเราเองหนึ่งเราไม่มีนาย เนาะเราเป็นเจ้าของ สองเราอิสระนะครับเรื่องเวลานะครับก็เป็นความภาคภูมิใจหลายด้านทีเดียวนะฮะในในชีวิต ได้นำขนุน ไปทูลเกล้า ก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเนาะที่เราเดินสายนี้แล้วถามว่ามีความสุขไหมวันนี้ก็ถือเรามีความสุข
วันนี้ค่ะคุณอาเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง Smart Farmer ของเราที่อาจจะไม่ใช่ว่านำเอานวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีอะไรเข้ามาปรับใช้มากมายแต่เปลี่ยนในเรื่องของมุมมองแล้วก็ความคิดหันมาจดบันทึกเพื่อที่จะหาข้อมูลแล้วก็ทำสถิติเองไม่ใช่แค่ว่าทำเกษตรไปวันๆเท่านั้นนะคะนี่แหละค่ะเลยทำให้คุณอาประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้นั่นเองวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาให้ความรู้ดีๆกับเราด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ปัจจุบันในโลกโซเชียลก็แรงแล้วทุกคนใช้เป็นนะครับผมก็อยากอยากให้เป็นคนไทยที่มีการพัฒนา
เกร็ดความรู้การเกษตร เคล็ดลับสำคัญในการเร่งผลผลิตของคุณมานพ นอกจากปุ๋ยคอกแล้ว ยังมีฮอร์โมนเร่งที่ไว้ฉีดเพื่อเร่งผลผลิต โดยมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ไข่สด เจ็ดสิบ แผง หรือ แปดร้อยสี่สิบ ฟอง สอง นมสด สามสิบ ลิตร สาม นมเปรี้ยว สิบห้า ลิตร สี่ ยีสต์ สิบ ซอง ห้า น้ำอ้อย สิบ กิโลกรัม วิธีทำ หนึ่ง นำไข่สดมาปั่นละเอียดพร้อมเปลือกไข่ สอง ใส่ส่วนประกอบทั้งหมดรวมกัน วิธีใช้ ผสมกับน้ำในอัตราส่วน น้ำ สองร้อย ลิตร ต่อฮอร์โมน สามร้อย ซีซี ฉีดพ่นเพื่อเร่งการออกผลของต้นขนุน หนึ่ง ครั้งต่อ สาม วันค่ะ